ใช่ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่กับผลงานประเภทคู่ในปีนี้
ก็ถือว่า โอเคครับ ก็ยังมี ได้แชมป์มาหนึ่งแชมป์ครับ
เพื่อนนะครับเป็นไงบ้างครับพอใจกันไหมครับประเภทกับประเภทคู่กับประเภทชายคู่
ครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับจากเมื่อก่อนที่เราเคยคู่กันก็ตอนนี้ก็ ranking อาจจะดีกว่าตอนนั้นแล้วก็ถือว่าดีที่สุดตอนที่เคยเคยคู่กันมาก็ แต่ว่าก็ยังมีอะไรที่ยังต้องแก้ไขอีกเยอะครับอย่างที่บอกก็พยายาม แก้ไขจุดบกพร่องตัวเองเรื่อยๆแล้วก็พยายามดูแลร่างกายอะไรครับอย่างที่บอกไปครับ
สภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับกับตอนกับที่ต้องเล่นสองรายการ
ก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างล้าบ้างเป็นเรื่องปกติครับแต่ก็หนึ่งคือต้องดูแลตัวเองครับเพื่อให้มันกลับมาพร้อมมากที่สุดครับถึงอาจจะไม่ได้เต็มร้อยแต่ก็ให้มันมากที่สุดเท่าเท่าที่ผมจะทำได้
พี่สกายครับตอนนี้สภาพร่างกายความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เต็มร้อยครับฝึกซ้อมเตรียมพร้อมร่างกายมาเต็มที่ครับ
เป้าหมายกับรายการนี้ครับประเภทคู่ชายคู่ครับพี่
ก็ มองถึงรอบชิงเลยครับ ก็พยายามจะทำให้เต็มที่ทุกรอบก่อนครับ ใช่ครับในแต่ละแมตช์
โอเคครับ
เออขอบคุณครับ